โอเคไหมคะ อ่อนซ้อนเนาะ จะไปทางไหนดี จ้า งามงามงาม ขอในเด้ออีพ่ออีน้องจ๋ามาเก็บผักเด้อจ้า ป้าดพี่โท เพิ่นบอกว่าเอาคลิปเด็ดสามนาทีบัดตี้ข่อยก็สิหาอ่อนเนาะจ้าเนาะ ป้าด มีน้ำแน่เล็กน้อย เป็นน้ำอุจุ เอ้ยบ่บ่ไปเก็บไก่ดอกจ้าซ้ำนี่ก็ อืม ไปสะอ่อนได้บ่า โอ้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ เหลือเฟือแล้วเนาะ มันแกงส้มได้บ่จ้านี่หรือผัดหรือหรือลวกเอาหรือกินสด บอกมาเด้อผู้ใดฮู้ข้อยก็บ่กล้าไปเลือกเด้อ บ่มีน้ำบ่มีน้ำ อีพ่ออีแม่ข่อยขอผักในเด้อสมันดีแท้บัดที่นี่โอ้ย มางามแท้ บ่มีน้ำแม่นบ่ อืม ไปสะอ่อนได้บ่า โอ้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ เป็นตากินเด้อค่ะพี่น้องจ้า เป็นตากินจ้า เยี่ยมเลย อ่อนเนาะจ้าเนาะ มีน้ำแน่เล็กน้อย เป็นน้ำอุจุ เอ้ยบ่บ่ไปเก็บไก่ดอกจ้าซ้ำนี่ก็อ่อนเนาะจ้าเนาะ มีน้ำแน่เล็กน้อย เป็นน้ำอุจุ เอ้ยบ่บ่ไปเก็บไก่ดอกจ้าซ้ำนี่ก็จ้า งามงามงาม ขอในเด้ออีพ่ออี สวยงามมาก <laughs> เหลือเฟือแล้วเนาะ มันแกงส้มได้บ่จ้านี่หรือผัดหรือหรือลวกเอาหรือกินสด บอกมาเด้อผู้ใดฮู้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมาพ่อบาดที่นี่ พ่อพ่อพักบาดนี่ โอ้ยพี่น้องจ๋าโอ้ยข่อยอ่อนซ้อนหลาย อันใดบ่งามบ่เอา เว้ยพี่มันงาม ยับลงไปอีก นี่บ่ก็บ่กล้าไปเลือกเด้อ บ่มีน้ำบ่มีน้ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมาพ่อบาดที่นี่ พ่อพ่อพักบาดนี่ โอ้ยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า จะคักบ่บาด อ่อนเนาะจ้าเนาะ ป๊าด มีน้ำแน่เล็กน้อย เป็นน้ำอุจุ เอ้ยบ่บ่ไปเก็บไก่ดอกจ้าซ้ำนี่กัน โอเคไหมคะ อ่อนซ้อนเนาะ จะไปทางไหนดี โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมาพ่อบาดที่นี่ พ่อพ่อพักบาดนี่ โอ้ยพี่น้องจ๋าโอ้ยข่อยอ่อนซ้อนหลาย อันใดบ่งามบ่เอา เว้ยพี่มันงาม ยับลงไปอีก นี่บ่เอาสากักสามนาทีพูนแล้วเนาะแม่นบ่ มาเบิ่งมาเบิ่งซอยกันพี่น้องจ๋า สวนผักคักๆสวยงามเลยอีพ่อแม่ พุ่นน่ะต้นบักฮุงเนี่ย โอ้ยบักฮุง อุ้ยอันนี้บ่ได้ได้บ่ได้ก็บ่เอาเนาะเอาอันอันบ่มีน้ำแม่นบ่ บ่มีน้ำแม่นบ่ป๊าด มีอย่างเดียวเลยจ้าพี่น้องจ้า โกปานหัน ประมาณนี้ล่ะจ้า อีพ่ออีแม่ขอขอผักในเด้อสมันดีแท้บัดที่นี่โอ้ย มางามแท้ บ่มีน้ำแม่นบ่นี่คลิปเด็ดเด้อนี่เนาะ โอ้ยคลิปเด็ดพี่น้องจ๋าขอมาพ่อ ป้าดดูซื่อๆขอยก็ได้กินผักบัดนี้ ป้าด โกปานหัน บ่มีน้ำแม่นบ่ บ่มีน้ำแม่นบ่ป้าด มีอย่างเดียวเลยจ้าพี่น้องจ้า บ่มีน้ำจ้าบ่มีน้ำบ่มีน้ำ ข่อยก็บ่กล้าไปเลิกเด้อ บ่มีน้ำบ่มีน้ำ สวยงามมาก <laughs> จ้า งามงามงาม ขอในเด้ออีพ่ออี โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมาพ่อบาดที่นี่ พ่อพ่อพักบาดนี่ โอ้ยพี่น้องจ๋าบ่มีน้ำแม่นบ่ บ่มีน้ำแม่นบ่ป๊าด มีอย่างเดียวเลยจ้าพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ประมาณนี้ละจ้า โอเคค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย โกปานหัน โอ้ยข่อยอ่อนซ่อนหลาย อันใดบ่งามบ่เอา เว้ยพี่มันงาม ยับลงไปอีก นี่บ่คลิปเด็ดได้นี่เนาะ โอ้ยคลิปเด็ดพี่น้องจ๋าขอมาพ่อ ป้าดดูซื่อๆเขาก็ได้กินผักมาขึ้น ป้าด พุ่นน่ะต้นบักฮุงเนี่ย โอ้ยบักฮุง อุ้ยอันไหนบ่ได้ได้บ่ได้ก็บ่เอาเนาะเอาอันอัน โกปานหัน บ่มีน้ำแม่นบ่ บ่มีน้ำแม่นบ่ป้าด มีอย่างเดียวเลยจ้าพี่น้องจ้าคลิปเด็ดได้นี่เนาะ โอ้ยคลิปเด็ดพี่น้องจ้าขอมาพ่อ ป้าดดูซื่อๆเขาก็ได้กินผักมาขึ้น ป้าด อืม มันสะอ่อนได้บ่า โอ้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ ข่อยก็บ่กล้าไปเลิกด้วย บ่มีน้ำบ่มีน้ำ โอเคไหมคะ อ่อนซ่อนเนาะ จะไปทางไหนดี อืม มันสะอ่อนได้บ่า โอ้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ งามค่ะงามค่ะ บื้อ เพิ่นบลักมีผักแซ่บอยู่นี่ก่อน เพิ่นเอิ้นหยังเกาะกระชูดหรือหยังเกาะ ข่อยก็บ่กล้าไปเลิกด้วย บ่มีน้ำบ่มีน้ำ โอ้เพิ่นว่าคลิปเด็ดคลิปเด็ด คัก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  คลิปเด็ดเด็ดอีหลีเหรอนี่พี่น้องจ้า บื้อ เพิ่นบลักมีผักแซ่บอยู่นี่ก่อน เพิ่นเอิ้นหยังเกาะกระชูดหรือหยังเกาะ เพิ่นน่ะต้นบักฮุงเนี่ย โอ้ยบักฮุง อุ้ยอันไหนบ่ได้ได้บ่ได้ก็บ่เอาเนาะเอาอันอัน บ่มีน้ำจ้าบ่มีน้ำบ่มีน้ำ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมาพ่อบาดที่นี่ พ่อพ่อพักบาดนี่ โอ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ามาเก็บผักเด้อจ้า ป้าที่โท เพิ่นบอกว่าเอาคลิปเด็ดสามนาทีบัดนี้ข่อยก็สิหา อีพ่ออีแม่ข่อยขอผักในเด้อสมันดีแท้บัดที่นี่โอ้ย มางามจ้ะ บ่มีน้ำแม่นบ่ อืม ไปสะอ่อนได้บ่า โอ้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ น้องจ๋ามาเก็บผักเด้อจ้า ป้าพี่โท เพิ่นบอกว่าเอาคลิปเด็ดสามนาทีบัดนี้ข่อยก็สิหา อืม ไปสะอ่อนได้บ่า โอ้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ เดี๋ยวจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า อยากคักบ่บาด อืม ไปสะอ่อนได้บ่า โอ้มีน้ำอยู่